แรงเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเหลือเชื่อไอ้เหี้ย กูเหลือจะเชื่อพี่น้อง
จากเธอ
แบนแบน
ที่จะทำลายกำแพง
แบนเซนที่ไปเลย
แบนได้แบนได้
หัวใจ
ได้อะ
ของเธอ
แบนเหรอ
แอนเซนที่ไปเลย
ให้เธอ
แบนเซนที่ไปเลย
ได้ลง
แบนมอนทาดเลยไอ้สัตว์
เธอไหม
อืมโซนถาด
มันขาดไม่
แบนเลยอีกตัวหนึ่ง
ทำไมไม่จำเป็นต้องแบนเลยเว้ย
อย่าไปฝันเอาคำ
อ๋อ
มอนทาดเราโดนเฟอร์ริว
วอน
มอนทาดเอาไปเถอะไอสัตว์กูบอกเลยเจ็บแม่
ไปด้านไหน
ข้างบนชั้นบน
ไอเราเลือกได้แล้ว
ห้องเหล็ก
อันเนี้ยเราต้องเลือกเองหาเองเหมือนเดิมเลยเหมือนอันเก่าอ่ะ
เฮ้ยพี่สไตรเกอร์โดนแบนพี่แต่เซนทรี่ยังอยู่
เอ้า
เล่นห้องไหนอะเบสเมนต์เหรอ
ก็กดเซนที่แล้วทำไมมัน
อันเดอร์เบิร์นอยู่ไหม
กดโดนตำแหน่งตำแหน่งกันวะ
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เอออันเดอร์เบิร์นอยู่ก็จบ
ทันเดอร์เบิร์ดยังอยู่แต่ไม่พ้นถ้าตานี้เราชนะมันเบิร์ดมันแบนแน่พี่ตาหน้า
มันอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า
มันแบนแน่นอน
เราใช้อะไรกัน
Secure the area.
ยังไงอ่ะ
The bombs protected.
เดี๋ยวโดนก็วิ่งเข้ามาแล้วพี่
เฮ้ย
เอ้ยตานี้มันไม่เห็นเดี๋ยวนี้ต้องกัน
มันไม่เห็นนะตาเนี้ย
ไม่ได้เห็นต้องกันต้องกัน
มันไม่เห็นเราเลยนะ
เน็ต เน็ตแบบเอ้ย อย่าคิดว่าจะผ่านแทนที่ผมได้
เอ้ยไอ้นี้มันต้องอันนี้ต้องเรียนฟอร์สทิ้งดิ ตรงนี้พี่ยูจะติดกระจกไหม
เดี๋ยวติดให้
โอเคครับผม
นี่ฮิวอยู่ห้องนี้หมดเลยเหรอเอาจริงดิ
เมียน
Down to 10 seconds.
ไม่มีแบ่งให้ฝั่งนู้นเลยเหรอ
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเขาหิวเขาเจ็บเขาวิ่งมา
5 seconds.
เจ็บเมื่อไรก็วิ่งมานะวิ่งมา
เจ็บเมื่อไหร่ก็ กินยา
Op 4 has located a bomb.
ก็
Get ready to engage.
ก็จริง
ไอ้กล้องเดี๋ยวพี่เป็นเฟสแรกเองน้องไปอยู่ในห้องซะ
ได้เลยพี่ได้เลยพี่โอ้ยผมกระตุกพี่เกมกากากมาก
ไอ้เหี้ยมึงวินวอล์กแล้วกล้องอย่า
ผมยังสบายดีพี่มันโหลดผีนิดหน่อย
ไอ้เหี้ยกูเลนตรงนี้อีกสักกันดีกว่า
อะไร เสียงเฮ้ยเสียงโคตรใกล้เลยพี่
หลังกูก็ด้วยแม่ตรงนี้ไอ้สัตว์ต้องเลน
มา
มันจอดตรงไหนวะ
เดี๋ยวแล้วกูโดนขังอยู่ห้องนี้ไอ้เฟิร์ส
ฮะ จริงไหมนี่
จริง
ขอได้
ก็
เอา
หยุดหยุดหยุดอะไรใครไปอยู่เคาะก่อน
นั่นเนี่ยเหลือรูนึงพี่
เอาเลยพี่
มันจอดตรงไหนวะ
ไม่ เราจะ มาแล้วนี่แหละ
เดี๋ยวเลยตรงนั้น
ให้ผมปิดห้องนี้ป่ะปิดห้องนี้ห้องดีกว่า ว่างอีกมีเหลืออีก
ได้อยู่พี่
เป็นฟอนเหลือได้สองอันเนี่ย
ได้พี่พี่เอิร์กลมใช่ไหมพี่
โดนเข้ามาแล้วโดนเข้ามาแล้ว
พี่เหลือครับพี่ไม่ได้โลม
โอเค
เมื่อกี้เราโดนมาเจอพี่ไม่รู้ว่ามันไปหรือยังวะ
แล้วทำไมฮิวเหลือเครื่องเดียววะ
<laughs>
ไม่หิวหายไปไหนหมดพี่อยู่
อะไร
อ๋อพี่ยิงโดนนี่หว่า
เออ
ทำไมผมไม่เห็นอุปกรณ์ยิวของผมวะ
เชี่ยเอ้ยปืนโคตรดีด
ก็มันมีเครื่องเดียวเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ยวางไว้สองเครื่องแล้วพี่สามเครื่องอุ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้มันเจาะได้เหรอตัวอะไรวะเจาะกระจกมิล่าเนี่ย
อัพไอ้นี่นี่
ถอยเลยเฟิร์ส
ไอ้นี่พี่
มาแล้ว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 
อ๋อข้างหน้า
Op 4 is placed the
กระโดดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
defuser near a bomb. Destroy it.
มันลง
มันทิ้งเหรอ ใช่ไหมมันไม่ได้ติดตั้งใช่ปะ
อยู่ไหนวะกล้อง
ตั้งไหน
อยู่นี่อยู่นี่ มันเข้ามาแล้วพี่มันลงมันโซนเรียบร้อยแล้ว
โอ้เฮียอยู่ซ้ายมือบันไดพี่เยอะ
Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser.
โอ้เลือดออก สัตว์ โดนนี่อ่ะโดนยิงไอ้สัตว์
ทวิตอยู่ข้างล่างเลย
โป่งหัวเลยไอ้เหี้ยโคตรคม ขวามีนะใกล้เลย
พี่ มันวางแล้วพี่
กล้องเออ ตัวโล่กระจกอ่ะ
Friendly, last operator standing.
เอา กล้อง
กูบอกว่ามีไง
พี่เอิร์กหลงทาง
เอา
พี่เอิร์กหลงทาง
Bomb defused.
เสร็จที่กู
Mission failed.
มึงเพื่อนไปไหนมาก่อนเพื่อน
ข้างล่างก็ยังเดือดเลย
ไม่ได้
มีคนหลงไง
ไม่ต้องแปลหลักสไตรเกอร์ไอ้
แบนเลยสเทนเซนที่ แบนหญิงเนี่ย
แบนตัวไหนดีวะ
หญิง อ้าว
อ๋อโอเค
ด็อกเอบี
ไม่เป็นไร ให้มาเล่นดิเดี๋ยวต่อให้
กับมิล่าเหรอ
ใช่มันแบนมิลล่าเลย
ไม่เอาชั้นสองพี่ไอชั้นล่างไอ
มันทำลายกระจกพี่ยูทิ้งอ่ะกระจกไม่งยิงทะลุได้เลยอ่ะ
มันกันยาก
มันคือตัวอะไรไม่รู้น้องเป็นเหมือนแมงมุมมาเกาะอะ
โอ้โห
ชั้นสองพี่กันยาก
โคตร แย่
ชั้นล่างอะชั้นหนึ่งอะ
ตัวอะไรไม่รู้
แบบมันเกาะมันยิงกระจกพี่ยูแตกแล้วแบบใช้
ชั้น
ไม่ ไม่ต้องยิงมันเอากระจกมาเกาะมันเอาแมงมุมมาเกาะเลยแล้วมันก็ระเบิดเลย
ไปเล่น ห้องพักเด็กพี่
โอ้โห
ตัวไม่รู้
ชั้นสองอะ
แล้วเป็นรูอยู่เลยพี่
Secure the area.
โอ้โห เหี้ย
Keep the bombs protected.
โอ้แม่ง
เลือกอะไรที่กันยากซะด้วย เดี๋ยวผมไปโลมให้
แอบแบกแอบแบกแอบแบก
ผมว่าผมได้โดนตัวหนึ่ง
เดี๋ยวได้ไหม
ได้พี่
Be advised, a bomb location has been compromised.
แค่ผม
ไม่ได้มาโดนแม่งเร็วเกิน
10 seconds.
แฮกไม่ติดเลยอะแต่ว่ามัน
5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
มีแล้วเหรอพี่
เห็นแล้ว
เอ้ยผมได้โดนตัวหนึ่ง
โถมันเล่นกันจริงจังมากเลยพวกเนี้ยนะ
จริงจังอยู่นะพี่
จริงจังเลยเหรอ
อืม
เวลมันได้เยอะนะ
มันไม่วิ่ง
แล้วเราจะไปฝั่งนู้นไงวะพี่
ไม่วิ่งเข้ามั่วเลย
ไม่รู้
โดนอยู่หน้าประตูเลยพี่เนี่ยโดนอยู่หน้าประตูตัวหนึ่งนะเอ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ยทวิตอีกได้สัตว์
ตรงนั้นตัวหนึ่งอย่ายิงโดนผมเด้อ
อืม
ตัวพี่สองตัวข้างบนตัวเฟียอยู่ข้างบนกับทัน
โอ้โห
ลงมาแล้วเหรอ
ใช่พี่ใช่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กับแรม สวย
เลือดกูน่ารักเจอเฮีย
ไอ้เฮ้ยมันยิงที่อะไรวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมัน snapshot ยิงพี่อ่ะ
โอ๊ย
ไอ้เที่ยวโดนเห็นแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
มันเล่นเป็นนี่หว่า
โอ้โห
โคตรเยอะไอ้สัตว์แล้วเสือกเป็นโล่อีก โล่แฟดอ่ะ เฮียบิด
อุ้ยเบียร์กู
ยิงตึงด้วยเอ็ดอ่ะ
Mission failed. All friendlies were eliminated.
สวนหัวพอดีเลย
มันไปทุกตัวมึงเห็นไหมน่ะ
จ่าเฉยวิ่งเข้าสวน
เฮีย
เว็บแบแหละ
แบน
อันนี้แบรนด์ฝ่ายลับใช่ปะ
ใช่ใช่
แบน แบนสายฟ้า
แบรนด์เซนที่ได้วะ
แบนดิตอะเจ้าตัวไหนอะ
เอาตัวสายฟ้าที่กันเจาะเลย
กูแบรนด์สโมก
เนี่ย
คือแบรนด์สโมก โอ้ยเนี่ย
โอ้โหเขตแบนน้ำเยี่ยเลยเนี่ย
เคส
ใครแบรนด์เขตวะ
สายฟ้าสายฟ้า
ดีอ่ะ
ผู้ใดแบรนด์เขต
เดมอสจริงดิ
เอาตัวเจาะมาให้ผมหน่อย
ถ้าเซนที่กูทำงานแล้วเดมอสกูก็ต้องทำงานละ
ฮะ
ใครก็ได้เล่นตัวเจาะดิ
อะไร
มันแบนตัวอะไรเราวะ
มันแบรนด์บาโวเฮียสักอย่าง
มันแบน
บาโอซิกหรือเปล่า
ใครเล่นไว้ going down อะ
Going dark
going dead
going dark
going down
มันแข่งหกตาเว้ยถ้าแรงหรืออันแรงอะ
ใช่
มันเล่นแค่สี่ตายนะแต่ว่าถ้าถึง 4-1ก็ 3-1ก็ชนะแล้ว
We need to locate a bomb.
อ๋อเหรอ
โอเค
มันไม่ได้
มันกันชั้นไหนอ่ะ
แมตช์มันไม่ได้ยาว
อ๋อไม่เห็นนี่หว่าไอ้เหี้ยเราต้องหา
น่าจะแบ่ง basement แน่เลยไม่ basement ก็ชั้นสอง ห้องเด็กอะ
แล้วผมดู basement กัน
เสียงมันอยู่ชั้นสอง
basement basement basement
basement เสียงอยู่ basement อุ้ยเจอแล้ว
เลยจ้า
Your drone has found a bomb.
ชั้นหนึ่งเหรอ สวย
กระโบย
ทันดีวะ
แปะแปะ
เรียบร้อย
กล้องรอเจาะเลย
10 seconds.
เราจะเล่นแบบว่าคนแก่เขาเล่นกัน
ผ่าน ขวาตรงไปซ้ายมือ
5 seconds before insertion.
แกเขาเล่นไง
กูไม่รู้หรอกวัยรุ่นเขาเล่นยังไงแต่มันต้องมีเทอร์ไมต์เจาะให้กูอะ
ไม่ใช่ ตรงไปอีก ซ้าย
Proceed to bomb's location and defuse it.
เออเดมอนกูแหลกๆไอ้สัตว์
ต้องลงไปข้างล่าง
ไม่ลงครับไม่ลง
ไปรอเจาะ
มันลงไหนได้บ้างเนี่ย
ที่มอสกูเอาเรื่อง กระเบื้องเอาต้มเครื่อง
ไปเสียงมันอยู่ซ้ายเหมือนมีซ้าย
เจาะ
เดี๋ยวจะไปลงฝั่งนู้นให้
โอ้ โยนโดนไม่แม่นเลย
จากใต้บันไดหน่อยดิ
เจาะรูนี่มันเจาะรูไว้แล้วอย่าเดินลงไปนะพี่
โอ้บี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 
เจาะเตรียมเล่นเลยพี่
หลังเคลียร์
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันเอาที่โบ
เจ็บมาก
เฮ้ยโหไม่ตายเฮ้ย
ไม่ตาย
มันถึกจังอ่ะ
ของแบบ
โหสองนัดเลยนะ ไอ้เหี้ย อ๋อครับขั้นถึกเฉยเลย โอ้
นั่นไง
คุณระวังผมดูซ้ายอยู่ผมดูขวาอยู่ผมดูขวาอยู่พี่
กล้องอยู่ไหนวะ กล้องโอ้ ไม่วะ
โอ้ผมโท
ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้พี่บาดเจ็บเออ
ษทีพี่ ไอ้เหี้ยพวกมึงเล่นกันเหี้ยกันนะวะเอ้ย แม่งไม่ตายส้นตีนเอ้ย
โอ้ตายตัวหนึ่งได้ตัวเดียว
The defuser is no longer in your possession.
ไม่ ตายวะไอ้เหี้ยเลือดมึงเท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ย300เหรอ
มีหมอไงมีหมอมีหมอ
มีหมออ่ะพี่อ๋อมันมีหมอ
เออ
มีตัวเดียวเอเฟิร์สเลยทันเดอร์เบิร์ด
ใครก็ได้ช่วยไอ้กล้องหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้กล้อง
นี่หว่าหมอ
พี่ไม่ใช่
จะตาย
นี่หว่า
หมอด็อกเลย ด็อกเลย บุกเลยบุกเลยบุกเลย
ต้องเล่นแล้วเพื่อนต้องเล่นแล้ว
ฆ่าแม่งเลย
โดนใจ
10 seconds remaining.
มันยึดเลยพี่
เล่นฟอนแล้ว
มันอิดเลยอะ
5 seconds left.
ทุบได้ไหม
รอแม่งเลย
รอแม่งรอแม่งแม่งเอาแม่งรอแม่งพี่รอแม่งรอแม่ง
รอแม่ง
กระสุนไม่มีอ่ะ
มันโดดไม่เสร็จ ไง
Time limit reached.
เออแม่ง
ไม่เป็นไร
reload ไม่เสร็จแล้ววิ่งไง
ได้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 เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสียไปสินะ
โอ้มัน
ถ้าผลักโดนแม่งตายไอ้เหี้ยอะไรนะ
ไม่ได้ไม่โดนลองละกดละ
โล่มันทุบเข้าอย่างนั้นเลยพี่โคตรแรง
ใช่กด spacebar ทุบได้
ใช่
โอ้โห
มันเล่นชั้นบนแน่ชั้นบนสุดอะ
เป็นสองครับ
ถ้าเมื่อกี้กูเปลี่ยนกระสุนเสร็จจบละ
แล้วไม่เป็นออ t ติมัสพรามเลยพี่
เนี่ย
เดี๋ยวกูว่ากูโดนแน่ฟิวกูอ่ะ
แบนใคร แบนไก่แบนฟิวก่อนไหมผมว่าแบน
ไม่ฟิวเฮียอะไรคนละตาไอ้เฟิร์ส
อ๋อ อ๋อ
จะแบนฟิวทำไมเราบุก
แบนโดเกบิไอ้เหี้ย
เราบุกอะ
ลานลงไหนดีวะใกล้ๆลงนี้แล้วกัน
ลงเนี่ย
เขากลัวอะไรโดเคบีอ่ะ
เล่นบอย
น่ารำคาญมึงกูโดนแหกเมื่อกี้น่ารำคาญไง
อันนี้ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
อะ เออก็ได้อยู่
มาตานี้กูโยน
ตอนนี้กูโยน พี่จะไปรื้อบ้านมันเลยพี่
ใช่
แหลม
แรมแหละเรา
ไม่บอกว่าผมจะเล่นเดมอน
แรมซี่อะ
We need to locate a bomb.
เอา เอา
มี locate the bomb
อ๋อ
ไปดูชั้นสองกันไหม
อยู่ชั้นสอง
โอ้โบแมนชั้นสองเด้อ
มันอยู่ชั้นบนล่ะ
ชั้นสองชั้นสอง นั่นแหละ ทุกคนครับ
อารมณ์ชั้นไหนอะ
โอ้มันเห็นกูอีกโอ้ยเหี้ย
แต่พอนั่นแหละพี่
วิ่งไปเปิดระเบิดมันให้หน่อยดิ
มันเป็นไงวะ
จะได้หย่อนระเบิดถูกที่
อารมณ์จะเค
10 seconds to insertion.
มึงลงไปไหนอะ ไอ้เฟิร์ส
พี่ไฟมันอยู่บนหัวพี่
ทางไหนอะพี่ หลง
พี่
มึงก็อยู่ชั้นสองไงก็ขึ้น
ที่ฝั่ง
พี่รู้แล้วแต่ว่าพี่
ไปก็เจอแล้วนะ
save โดน
เออ
อ๋อโอเค
มันไม่มีทางไป พี่มันโดนเรนฟอร์สแล้ว
Bomb must be located and defused.
ตัน
มันตัน
มึงก็วิ่ง
ไม่เป็นไร
เลยพี่ตรง
จ่อดิ
มันตันเลยพี่ตรงนั้นอ่ะมันมีแค่บันไดขึ้นแล้ว
โอ้ยเหี้ย ใครยิงมาวะ
ตีกล้อง
เปิดกล้องดูโดนยังไม่ทันถึงพื้นเลย
กูเอาโดรนกูไปดูเองก็ได้เฮ้ย
โอ้
เจอนะว่า นี่ไงขึ้นทางนี้ได้ โอ้ พี่เอิร์กตรงนี้ไม่ safe เลยพี่
ไม่เซฟ
เอ้ยอ๋อกูขึ้นมาแล้วบอก5 ขวบ มีระเบิดด้วย
ชั้นสองเหรอ
มี ใครเจาะตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
มันอยู่ขวาล่าสุดมันอยู่ขวาพี่โอเคพี่อยู่เข้ามาแล้ว
เจาะให้หน่อยพี่
เก็บตีนไว้เก็บตีนไว้เก็บตีนไว้เดินเก็บตีนไว้
อุ้ยโอ้ด้านใน
เอ้ย
สวยสวยสวย
ไม่เห็น ตัวแม่งดำไอ้เหี้ยเฟิร์สเห็นปะ
เจ๊ได้เจ๊ได้
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ตัวมัน
ไอ้เหี้ยคลัสเซิลตัวดำ
โผล่มาแต่ดอย
Bomb has been located.
เฮ้ย
ตัวท้ายแล้ว วางระเบิดได้ไหมแล้วไอ้โซเฟีย
ขวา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 
ปวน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 มันวางเลย
เออมันไม่กล้ามาแล้วพี่มันเจอออปติมัสพรามพี่ก็ไป
15 seconds.
ก็ได้อยู่ขวา
Defuser is active, protected at all
หลบเลย
ดักเลยดักเลยไฟดักเลยเดี๋ยว
costs.
ดัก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 
พี่ตายให้ พี่ตายเดี๋ยวพี่ตายให้
อันนี้ ไม่แม่นพี่อันนี้ไม่แม่น
มันเล่นได้มันเล่นได้ทีเดียว
มาละตามมาวิ่งมาละ
เออ
เกือบตาย
สวย
เอาได
เอ้ย
Op 4 eliminated.
้
เจอออปติมัสพรานกู
มัน moonwalk ที่อะไรวะน่ะ
เนี่ย <laughs> มุนวอลกันดูเลย
มัน
เดี๋ยวเมื่อกี้แลกหลังไปได้เหี้ยงั้นตายฟรี
moonwalk
เออไอ้เหี้ยแม่งกูยิงมันไปสองสามนัดแล้ว แม่งไม่ทันไอ้เหี้ยมันวิ่งตามพวกมึงไปเลยโซ
กูยิงมันไปสองนัด
มันเป็นอะไรวะ
เทียอะไรไม่รู้
เคฟดิ
แบนใครฝั่งกันแบนใคร
เป็นไงพี่
เคฟก็ได้ไหม
อัศดีเหี้ยเหรอเหี้ย
เออ
แคปไป
อะไรกูอะ
ใครได้
อะไรคาเวล่า
คาเวล่าเหรอ
เวลา มันปาดคอมันเห็นอะ
อ่า
คาเวล่าคาเวล่า
เขาเป็นอะไร
เขาไปฟิว
แมทฟิวอ่ะ
หลอนหลอน
ชีวิต
หลอนหลอน
กูเล่นตัวไหนไม่ได้เลยอ่ะมึงดูเลยไอ้เหี้ยลอยไปไอ้เหี้ย
ก็ตัวจ่อไปเลยก็
เธอไหมพี่
ที่จะแบนฟิวอ่ะ
ใช่
เธอไหมอ่ะ
เอา เอาเอสมาก็ได้เอสมันเจาะดีว่ะ
เธอไหม ไม่ถนัด ไม่ถนัดพี่
เอานี่ก็ได้
ไอเดมอนพี่ก็เจาะได้นะไอตัวระเบิดนั่นอ่ะ
พี่เอาวะเดมอสพี่
เอาเอาเจาะให้แบบทะลุทะลวงไปเลยอะ
ไอเจาะไม้ปกติอะเจาะได้
ไม่พี่บอกว่าเนตมาสองลูกไงมันน้อยก็พังได้อยู่ พังแคสเซิลเลยได้อยู่
จะกลัวจะโดนเพื่อนแล้วคุณไม่กล้าปา
เซ็งไปเฮีย
บางทีจะปาเพื่อนแม่งมา บังหลังอีก
Use your drone to locate a bomb.
มันเล่นชั้นบนอีกแน่นอน
เรียบร้อย ปาติด
ชั้นสองอ่ะ
ชั้นบนพี่มันยังไม่ชนะอ่ะมันก็ต้องเล่นชั้นบนใช่ไหมล่ะ
เพราะว่ามันกันง่ายสุดละ
รู้สึกเล่นนานขึ้นนะเนี่ยไอ้เหี้ยหมด
โอ้ยมิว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 มีมิวไอ้สัตว์
มันอยู่ชั้นไหนชั้นหนึ่งเหรอ
มีมิ้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ชั้นสองแล้วถ้ามีมิ้วอ่ะ
สองสอง
ชั้นสอง
ชั้นสอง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 พี่
ห้องเดิมก็
ไม่มีมิว
มาห้องเดิม เลย
Your drone has found a bomb.
ตัว
โอ้โห
ลงดีกว่า
โอ้ยมันเอาไฟฟ้ามากันแล้วไว้ยกล้อง
มิวมิว
โอ้ shit
ใช่ใช่มันไม่ให้เราหา
ยังไม่ทันสแกนเลย
ใครมีกาลีอ่ะมายิงไฟฟ้ามันเลย
10 seconds to insertion.
เอง
งั้นใส่ครับบ้างเนี่ย
ยิงไฟฟ้าให้กล้องเจาะ
5 seconds.
ไฟฟ้ายิงไม่แตกอะดิกาลีอะ
อ้าวมันไม่แตกเหรอเกจเจ็ตพี่มันยิงไฟฟ้าได้ไม่ใช่เหรอ
อืม
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไฟฟ้านี่คือ ไฟฟ้าไหนเอ่ย
มันเป็นไฟฟ้า
แล้วแล้ว
แบนดิตมั้งหรือว่า
มันกินเยอะ
คายก็ไม่รู้อ่ะไม่เป็นไฟฟ้าเลย
ที่มัน reinforce ใส่กำแพง reinforce ใช่ไหมยิงไม่แตก
ใช่ ยิงไม่แตก
ไม่แตก เออ
ก่อนยิงได้ โดน nerf ขนาดนั้นเลย จะไปเจาะอีกทางก็ได้
ไอ้เหี้ยเจีย
เออเหี้ย
Must recover the
กูว่าไงโหนยิงไงไง
ไอ้
นี่นี่ทรงเดียวกับไอ
<laughs>
ใครวะไอหมีแล้วนะ
The defuser has been recovered.
ไอ้เหี้ย
ทรงเดียวกับไอหมีนะ
เออ
คาสลิงเลย
ตะลิงยิงอะมาวลิกมันอะไอ้เหี้ย
ตายว่าไม่โดนได้ไงวะ
เดี๋ยวเข้ากับมึงดีกว่าพี่
โอ้โห
แนะนำ
จำให้ วิ่งเลยนะจับเสียงเลยนะพี่
ทำอะไรทำอะไรครับ
ใครมีเจาะมาตรงผมได้นะ
กันหลังให้อยู่วิ่งไป ใช่ใจในเดมอน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยหัวทิ่มเลยแบนดิตมันตึง
แสดงว่าในห้องนี้เฟิร์สชัวร์
อ่าฮะ
ตรงนี้แหละพี่มันไม่
พุ่งเลย เออไม่ใช่ไอ้ตัด
มันหลอก
ปิดปาก
มันล็อก มันล็อก
ห้องนี้เปิดแล้วเปิดแล้วห้องนี้เปิดแล้ว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเอาเนี่ยแหละ
ระวังนะระวังนะ
ปีโป
โอ้
ซีโฟ
้
โลลงเลยเอ้ย
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวามือเพิร์
นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยกูจะยิงกูยิงไม่ได้กูติดหัวติดบังเกอร์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เข้าไม่ได้หรอกพี่เข้าไปฟรี
ระวังหลัง หลังทุบจริงพี่
เข้าไม่ได้
ติดบังเกอร์ติดบังเกอร์
พี่ได้
โดนโดนพี่
ครับ โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยแคท
มึงโลกกับโลกอะ
โอ้ย ตุ่ม
มาดิเหี้ยแม่ไอ้เหี้ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โหสามตัวสามตัว
สามตัวไอ้สัตว์พ่อมึงอะ พ่อมึงอะพ่อมึงอะพ่อมึงอะ
เฟิร์ส
อะไร วะ
One friendly operator remaining.
โอ้โหยิงเป็นชุดเลยไม่ตายเฮียถึกเฮียอะไรของมัน
โอ้โหโดนหลัง
แย่
นั่นน่ะ
เติร์ดเลยอะ
ไม่ได้นะได้
ไอ้เฮียกูยิงมันจะตายมันไม่ตายเฮียนี่
โดนเลิกเลยจบเลยกู
ใคร ใคร
เออ เจ็ด
ใครตี
โอ้
บอสกูเจ็ดบอสกู
ใครตีลังกาใครตีลังกา
โดนเลิกกูจบเลยทำอะไรไม่ได้เลยโดนเลิก
แบนแชทอ่ะ
โดนเลิกทำอะไรไม่ได้เลย
แบน